สวัสดีครับ Happy'N นะครับ วันนี้ทำงานเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งวันจากเมื่อกี้เราแวบหนีไปเที่ยวกันมานะครับ พาไปเที่ยวตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานแล้วนะครับ อีกหนึ่งวัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้การทำงานจะเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็เมนูที่ลูกค้าหรือที่แขกสั่งกันมากที่สุดในวันนี้จะเป็นอะไรมีสั่งอะไรกันกลับบ้านบ้างกินนี่บ้างนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันจนจบคลิปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ข้าง เบอร์เช็คข้างเลย
เอาละครับ แขกสั่งมาเหมือนเดิมนะวันนี้
ลงเลยไหมย่าลงนะครับย่า
มีเปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานไก่
ครับ แล้วก็ราดพริกเป็ด
กะเพราเป็ดแล้วก็ราดพริกเป็ดนะครับ อันนี้กระทะนี้คงเป็นเปรี้ยวหวานไก่นะครับ
ไม่ไหว
อันนี้เป็นราดพริกนะครับ
ครับ
ราดพริกนะครับอันนี้แล้วก็ทำเสร็จไปแล้วคือกะเพราเป็ดนะ มี เพื่อนๆถามมาว่านะครับว่าที่ร้านเอ่อแขกเขาชอบกินแต่ไก่หรือยังไงนะครับ ใช่ครับ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะไม่ชอบกินหมูนะครับคนแต่ว่าร้านเรามีขายนะครับ คือหมูกรอบนะ ก็ขายดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมูทั่วไปเนี่ย เราเคยลองทำมาขายแล้ว ส่วนมากลูกค้าจะไม่ค่อยชอบ กินนะครับ เพราะว่าแถวนี้ เอ่อ ว่ายังไงดีล่ะ พวกเอ่อ
มุสลิมมุสลิมเยอะ
มุสลิมมีเยอะนะ
นะ
มันก็อันตรายนิดนึง เขาไม่กินหมูอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เราเรารู้กัน แต่ว่าหมูกรอบเรามีก็ไม่ก็
ก็ขายคนไทย
ก็ขายให้คนไทยแล้วชาวต่างชาติเขาก็สั่งนะครับ ส่วนมากที่ไม่ใช่มุสลิมเขาก็สั่งหมูเหมือนกัน แต่เราขายเฉพาะหมูกรอบนะครับ ส่วนหมูสดเนี่ย เราก็จะมีบ้างนะครับ เอาไว้ขายให้ลูกค้าคนไทยนะครับ ส่วนมากที่เราใช้หลักๆทุกวันก็ จะเป็นเอ่อไก่นะครับ แล้วก็เป็ด แล้วก็เนื้อ นะครับ หลักๆของเราสามอย่าง แล้วก็ ปลาเราก็มีนะครับ ปลาเมนูปลาเราก็มี แล้วก็กุ้งนะฮะ เราจะใช้หลักๆ แค่นี้นะครับ ที่ร้านส่วนมากขายดีที่สุดก็คือเต้าหู้นะครับ ไก่เป็ดเนื้อหลักๆนะฮะ ปลานี้จะแบบนานๆทีนึงนะ ส่วนมากหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ หมูนี่คือเราจะ หมูเนื้อเป็นชิ้นไม่ติดมันเราจะไม่เอามาขายเลยนะครับ นอกจากว่าหมูหมูกรอบเท่านั้นนะครับ ที่เราทำขาย ก็ หมดเยอะมากนะ หมูกรอบ นี่ตอนนี้เบิร์ดนะครับ ก็กำลัง จัดใส่กล่องนะครับ นี่เป็ดนะครับลาบเป็ดนะครับ ก็เดี๋ยวพักแพ็คให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เรากำลังเรากำลังนั่งทำลาบเป็ดนะ อันนี้เราใช้ลาบเป็ดเป็นตัวเลย เพราะว่าเราทำแบบสดๆเลยนะ นี่คือทำให้พนักงานกินกันเองที่ร้านนะครับ เราไม่ได้ทำขายให้ลูกค้านะ เพราะว่า ถ้าเป็ดทั้งตัวเนี่ยเอามาขายมันต้นทุนมันสูงนะครับ มันจะไม่คุ้มแล้วครับ มันไม่ได้กำไรนะ อันนี้เราเลย สำหรับพนักงานทำกินกันเองเราก็ใช้เป็ดเป็นตัวเลยนะครับ นี่ตอนนี้เชฟกำลังสับลาบเอ้ย สับเนื้อเป็ดอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำลาบเป็ด อุดรหนองคายอุบลเชียงรายนะครับ นี่ครับ ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ แข่งขันนะครับอ้าวเอาเข้าไป นี่ฮะ ลาบเป็ดเราจะออกมาเป็นยังไงนะคอยติดตามด้วยนะครับ ถ้าว่าแขกยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้เรามีเวลาทำแขกยังไม่เข้านะ ใจเย็นทำได้ แต่คือถ้าแขกเข้านี่ก็คงไม่ได้กินนะวันนี้ก็คงไม่เสร็จ
ตอนนี้เนี่ยป่าเบิร์ด ใช่
นี่
ละเอียดหน่อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เชฟใช้สองอันเลยนะครับ มีคอมเมนต์มาบอกป่าว่าบอกเชฟกระทะทองแดงว่า ควงกระทะสองอัน ทำอาหารเก่งจังเลย ไม่เคยเห็นที่ไหน แค่สับเป็ดนี้ก็คงถึงเที่ยงคืนแล้วล่ะ อาทิตย์เย็นนี้ก็คงไม่ได้กินละเดี๋ยวถ้าแขกเข้าก็คือจบข่าวเลยนะพระ
รอนะ เอาละเอาละเดี๋ยวไม่ได้กิน
เลยนี่ครับเรามีซูชิด้วยนะวันนี้เห็นไหมครับนี่ ซูชิด้วย อ่า อันนี้เป็นผัดบะหมี่ขี้เมานะขี้เมาไก่
ใส่ใบกะเพราด้วยครับ
ใส่ใบกะเพราฝรั่งด้วยนะ อันนี้เรียกว่าใบกะเพรานะครับ ของฝรั่งนะครับของอิตาลีนะ
หอมเลยครับเตะจมูกเลยครับ
อ้าวเอา เกือบครับเกือบเกือบเกือบได้ทำใหม่นะเชฟทองแดงของเรา
ร่อนมากเลย
ร่อนมากเกินไปเกือบได้ทำใหม่นะ
ไปมันเป็น
Dreißig und sechsunddreißig beide mit Haufen.
อืม เราให้ล้นเลยนะ
ตอนนี้บองมาแล้วนะครับ
ล้นกล่องเลยครับ
นี่ครับ ตอนนี้ออเดอร์เริ่มมาแล้วนะได้เวลาประมาณกี่โมงแล้ว อันนี้มาอีกแล้วนะครับที่เชฟกำลังผัดนี้ก็คือ
ที่เมาไก่
ผัดขี้เมาไก่อีกแล้วนะ ผัดขี้เมาไก่แล้วก็มีกะหรี่นะนี่กะหรี่เต้าหู้อีกแล้วนะ
กะหรี่เต้า
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต่างๆได้เลยนะครับถ้าผมได้อ่าน ผมจะมาตอบ ให้ฟังนะครับก็คือส่วนมากนี้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ถ้ามีเวลาทำไปด้วยก็จะตอบคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ ทำได้ก็เลยเอ่อ ทำกะหรี่นะครับ ตอนนี้นะครับนี่มี แกงแดงปลานะครับ อันนี้สองจานนี้กินนี่นะครับนี่แล้วก็ กะเพรากุ้งนะครับ นี่ เราจำเป็นต้องใส่ปาปริก้าลงไปด้วยนะครับกะเพรานะครับเพราะว่าฝรั่งเขาชอบผักนะครับ เราจะใส่แบบผัดเพียวๆเหมือนบ้านเราไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ผักลงไปด้วยนะครับนี่ พร้อมเสิร์ฟครับอันนี้จานนี้
ฝั่งฝั่งนี้ไปฝั่งนั้นนะ ต้มข่า
เออต้มข่าก่อนวะ
โอเคได้ได้ครับแป๊บเดียว action ต้มข่าก่อน
อันนั้นรอก่อนเอาต้มข่าก่อน
โอเคครับ
อันนี้เชฟกำลังทำผัดขิงนะผัดขิงไก่นะครับ เบาจะเบา นี่ได้ละเสร็จแล้วอืม นี่นะครับ ผัดขิงไก่
ว้าว มาฝั่งไหนนะ Right person เอาอะไรดีพี่ เอาไว้ ส้มตำไทยที่หนึ่งพริกสอง ทั้งสอง ถามนางว่าใคร
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว มาใหม่มาใหม่
อันนี้นะครับในกระทะนี้คือผัดมัสมั่นนะครับผัดพริกแกงมัสมั่นแห้งนะอันนี้เราจะไม่ใส่กะทินะครับแต่แบบแบบกะทิเราก็มีนะครับ แต่นี้ลูกค้าเขาสั่งแบบนี้ไม่เอากะทิเพราะว่าเรามีเบอร์ของมันเองเลยนะครับขายดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ถั่วลงไปด้วยลืมใส่ถั่วนะนี่ เขาสั่งเป็นมัสมั่นเต้าหู้แล้วก็มัสมั่นเป็ดนะ เดี๋ยว นี่ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะ เมนูนี้กินที่นี่นะครับนี่มัสมั่น
อย่าหยิบแล้วนะ
มัสมั่นแห้งนะ
ถ้าเป็นคนหยิบแยะเดี๋ยวถ่ายรูป
เรียบ เรียบร้อยครับไป
ฟ้า
นี่ครับหน้าตา
แกงครับแดงลูก
เรียบร้อย ตามมาด้วยแกงแดงนะครับนี่ แกงแดงเต้าหู้วันนี้กลับบ้านนะ แล้วก็ใส่ผักรวมไปนะครับ เหมือนเดิม เมนูพวกกะทิแกงกะทิทั้งหลายนะครับแกงแดงแกงเขียวแกงเหลืองนะ ขายดีมากนะครับก็คือสรุปก็คือขายดีทุกอย่างที่เป็นอาหารไทยนะครับ
ว่ากันเลย จ้า อันนี้ก็เต่าไซมัสป่ะ อ่าไป คุณพี่คนนั้นฝรั่งป่ะเนื้อเขาชื่ออะไรนะที่โดนรถชน
แต้ม
แม่ของคนที่หัวโล้นครับ
อันนี้หลังครัวเราครับตอนนี้ เรากำลังห่อปอเปี๊ยะนะครับ นี่ การห่อปอเปี๊ยะสวยมากนะครับ ใช้เยอะมากเลยนะปอเปี๊ยะร้านเรานะห่อแบบทุกสองวันน่ะ เยอะขนาดนี้เลยนะครับคือสองสามวันสองวันสามวันห่อทีสองสามวันห่อทีนะครับ ใช้เยอะมากนะขายดีมากนะปอเปี๊ยะ อันนี้ก็ หนุ่มห่อปอเปี๊ยะของเรานะครับเชฟรองเรานะครับ <coughs> ห่อปอเปี๊ยะนะครับสวยงาม เป็นผู้ชาย แต่ห่อปอเปี๊ยะได้สวยนะครับดู ใช้เยอะด้วย
เขาห้ามห่อสวยเหรอผู้ชาย
สองสามวันนะหมดเลยนะครับ อันนี้เชฟชูชิของเรานะนี่ ทำได้นะ ตอนนี้เชฟกำลังคั่วเป็ดอยู่นะ
ทำลาบ ครับ
เรากำลังจะทำลาบเป็ดต่อจากเมื่อกี้นะไม่มีเวลาทำเลยนะยุ่งมากแขกเข้ามายาวเลยนะ ตอนนี้เรามาทำลาบเป็ดต่อนะไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ ตอนนี้เรากำลังรวนเป็ดนะเอาเป็ดเข้าไปรวนเอาลงไปรวนในกระทะนะ
เขาเอ้ยคั่ว
คั่วคั่ว
คั่วก็ได้รวนก็ได้นี่แหละเอาไปคั่วอ่าเอาไปคั่วในกระทะนะ
ได้ได้ พอแล้วความโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วสวย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำ
เสร็จแล้วอ้าม
เอาไว้ให้มันเย็นหน่อยก็ได้ปะ
ใส่ไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผักนั้นไอ้ไม่
นี่
เอ้า
เขียวไง
ปรุงสิ
อ่ะ
ตอนนี้เรากำลัง
จะให้มันปรุง
จะยำนะ
มะนาวเนี่ย
เอามาทำยำเป็ด เอ้ยลาบเป็ด พูดผิดพูดถูกนะ
ต้นหอมเราไม่มีแล้วเหรอเบิร์ด
ไม่มีแล้ว
ข้างล่างหมดแล้ว
ข้างล่างมั่ง จะใส่มะนาวลงไปนะครับน้ำปลา
พอแล้วมั้ง
ตามด้วยอะไรเนี่ย
ครับ
ผัดเสร็จ
ข้าวคั่วนะนี่
พี่พี่เอาเผ็ดมากไหม
สาม
พอไหม สามมันเผ็ดนะ
สองสองสองเอา
เพราะว่ามัน
พอแล้ว
มันสามมันมันเผ็ดเลย
นี่ไงก็เห็นน้ำยำอยู่ตรงนี้ของใครเนี่ย
หืมอันนี้มันของไอ้นั่นอยู่ของ
เอาจะใส่เหรอไม่ใส่หรอก
ของ อันนี้มันเป็นคนละอย่างอันนี้อันนี้บ้านๆอันนี้ธรรมดาอันนั้นของ
แบบบ้านๆไปเลย ข้าวคั่วปลาใส่ยัง
อย่างเดี๋ยว
อันนี้บองมาใหม่นะครับนี่
ใหญ่เลยทีเดียว รีบจะรีบเลย เพราะว่า ใส่ได้นี่นะเดี๋ยวนี่มันร้อนไง ผักหายเขียว
อันนี้เราทำกินเองนะเราไม่ได้ทำขายนะอันนี้ อันนี้เป็นกับข้าวพนักงานนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันตามด้วยผัก ทั้งหลายนะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาผักเข้ามาใส่ด้วยนะครับ
โอ้เบิร์ด รสจัดประหลัดบอกเลย
ไม่ต้องกลัวจะจะแจ้งอ่ะ
หูตึง
สามสามสามสองสามสอง
ไปเอาไปหลังบ้านเร็ว เอาไปปรุงหลังบ้าน
จัดเต็มเลยอ่ะ
ทำต่อ ตอนนี้เชฟทำกำลังทำ ผัดผักนะครับนี่ ผัดผักเป็ด เดี๋ยวเราเอาเป็ดใส่ทีหลังนะครับ ล้นแน่ๆกล่องนี้
Oh, vielen Dank.
ใส่เครื่องปรุงไปนะนี่ เราจะใช้เวลาผัดไม่นานนะครับ ไม่ถึงนาที
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เราก็เสร็จเรียบร้อยละ เพราะว่าเดี๋ยวผัดนานเกินไปมันจะไปเละนะครับกว่าลูกค้าเขาจะถึงบ้านนะ เดี๋ยวผักมันจะเละ ฉะนั้นเราต้องผัดแบบ ไม่ต้องนานนะครับ ไม่ถึงนาทีได้นี่ เพราะว่าเราลวกมาก่อนแล้วนะ ทีนี้ก็ตักใส่กล่อง
ไปแล้วจ้ะ
เดินมาไม่ทันมอง
เต้าหู้เรานะ
อันนี้ติดนะ
ฮะ
เต้าหู้นะพี่ไม่ใช่ไก่
อ๋อ
สาธิ
สาธิตอะไร สาธิต
สาธิต ผัดไทยครับ
อันนี้เชฟกำลังทำผัดไทยนะ ผัดไทยเต้าหู้อีกแล้วนะ
ครับผัดไทยเต้าหู้ครับ เราไม่ได้ผัดเหมือนเมืองไทยนะครับ
เราจะไม่ใช้เส้นสดในการทำนะครับ ทุกร้านนะ เพราะว่า มันแพงมากนะครับ แล้วเขาขายเป็นกิโลมาจากเมืองไทย มันไม่ได้มีตลอดนะครับ กิโลละเกือบพันนะครับ ขายได้ประมาณไม่กี่จานเองนะครับ สามจานได้นะ ถ้าใช้เส้นสดนะครับ เพราะว่าเคย ซื้อมาทำเองนะ แล้วเก็บไว้ไม่ได้นานนะครับ แล้วของก็ไม่ได้มาตลอดนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้เส้นจันทร์แห้งนะครับ มาแช่น้ำแล้วก็เอามาผัด พวกเส้นจันทร์อะไรนี่ก็คือมาจากเมืองไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของมันจะมีตลอด แต่พวกเส้นสดนี่คือ มันต้องเอ่อส่งมาด่วนแล้วเราเก็บไว้ไม่ได้นานนะ อันนี้เชฟทำผัดไทยเต้าหู้เหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่ใช่ผัดไทยประตูผีนะ เป็นผัดไทยเชฟทองแดงนะ เชฟกระทะทองแดง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ทุกคนมีกำลังใจในการทำมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้กำลังใจกันนะครับ แต่ละวัน ใครสงสัยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ เพราะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ น้องเขาใส่เบิร์ดนะครับ เขาใส่เอ่อ ถั่วลงไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นถั่วป่นของเรานะ เรียบร้อยฮะ